แรงงานต่างด้าวที่มีใบอนุญาตทำงานแล้ว ต้องปฏิบัติตามกำหนดดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 แรงงานคนไหนที่มีใบอนุญาตทำงานแล้ว คงมีใบอนุญาตทำงานติดตัวไว้นะคะ หรือว่าต้องมีในบริเวณที่เราจะไปหรือเราทำงานอยู่นะคะ หากตำรวจตรวจเจอมีค่าปรับนะคะ 2 แรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานเข้ามาทำงานเนาะถ้าไม่มีใบอนุญาตทำงานแล้วตำรวจตรวจเจอก็มีค่าปรับนะคะ มีจำติดคุก 5 ปี หรืออาจจะมีค่าปรับ แรงงานที่มีใบอนุญาตทำงานนะคะทำงานได้แค่ตามหน้างานที่ได้รับอนุมัติเท่านั้นนะคะ หากใบอนุญาตทำงานชำรุดหรือหายต้องแจ้งภายใน 15 วันเท่านั้นนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ หากแรงงานอยากเปลี่ยนชื่อนามสกุลหรือว่าที่อยู่ทำงานสถานที่ทำงานนะคะ ต้องรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะ หากแรงงานคนไหนมีปัญหาที่เกี่ยวกับเอกสาร หรือว่าอยากได้ความรู้ด้านเอกสารนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ เรารับให้คำปรึกษาทุกๆคำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ รอดูกันอีกนะคะพรุ่งนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับเอกสารอะไรที่มาแนะนำกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบาย